รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ ตรวจคนเข้าเมืองตากจัดประชุมชี้แจงปัญหาแรงงานและการผ่านแดน เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการ กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดจัดการประชุมประจำเดือนกรกฎาคม สำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ณ ห้องประชุมโกเมน สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ โดยมีดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายกันกันนิน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐวงละคร นายธีรยุชันดิกุล นายอำนาจนันทหาร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ประธานสภา รองประธานสภา ปลัดรองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการฝ่ายกองงานต่างๆ และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมทั้งหมด เจ็ด วาระ ว่าด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ เกี่ยวกับเรื่องของการร่วมแสดงความคิดเห็น และสัมภาษณ์เชิงลึก เรื่องการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น การประชุมสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คำสั่งคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การศึกษาดูงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจอิสกันดา ประเทศสิงคโปร์ การติดตามงานที่มอบหมาย สืบเนื่องจากการประชุมในครั้งที่ผ่านมา การเตรียมต้อนรับคณะแม่ทัพภาคที่ สาม การประกาศรักษาความสงบแห่งชาติที่ แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว การเร่งจัดทำร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลนครแม่สอด เรื่องหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการกอง รายงานการปฏิบัติงานของฝ่ายกองงานต่างๆ และเรื่องอื่นๆ กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดจัดการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ที่ห้องประชุมกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดจัดการประชุมประจำเดือนกรกฎาคม โดยมีนางสุกัญญาใจเพชรนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดเป็นประธานที่ประชุม ร่วมกับคณะกรรมการกิ่งกาชาดโดยมีระเบียบวาระการประชุม ห้า วาระด้วยกันประกอบด้วย การสรุปรายรับรายจ่ายบัญชีงบประมาณ สรุปรายรับรายจ่ายสาธารณกุศลเพื่อชาวอำเภอแม่สอด เงินที่เหลือในบัญชีจะใช้ไปทำอะไรบ้างต่อไปในการดำเนินกิจกรรมของกิ่งกาชาดและขอเชิญประชุมกาชาดภาค แปด ที่จังหวัดกำแพงเพชรวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยการทำงานของกิ่งกาชาดมีหน้าที่บรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัย ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบทั้งวาตภัย อัคคีภัย ภัยความไม่สงบ ภัยหนาวเป็นต้น รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และการพัฒนาคุณภาพชีวิตทางด้านการสนับสนุนส่งเสริมให้ความช่วยเหลือ การป้องกันโรค การพัฒนาสุขลักษณะที่เหมาะสม รับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ การสงเคราะห์แก่ราษฎรที่ประสบทุกข์ยากเดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะในท้องถิ่นทุรกันดาร สนับสนุนและส่งเสริมกิจการยุวกาชาด อาสากาชาด ดำเนินกิจการตามโครงการในพระราชดำริ เป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของกาชาดจังหวัด พร้อมทั้งการสร้างจิตสำนึกในเมตตาธรรมและมนุษยธรรม กลุ่มผู้ประกอบการรถตู้ป้ายดำเข้ายื่นหนังสือขอผ่อนผันการโดยสารแรงงานต่างด้าวค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดตากสาขาแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด กลุ่มผู้ประกอบการรถยนต์ตู้ป้ายดำจำนวนประมาณ ห้าสิบ คน ที่ขนส่งแรงงานต่างด้าวไปมา ระหว่างเส้นทางสายกรุงเทพมหานครและจังหวัดตาก เข้ายื่นหนังสือต่อนายพงธนาแววรัตน์ขนส่งจังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัด โดยขอให้ขนส่งจัดแนวทางจัดระเบียบ คือในระยะแรก เป็นการสำรวจข้อมูลให้เป็นไปตามกฎหมาย มาตรฐานรถยนต์โดยสาร และขอให้ทางราชการจัดทำทะเบียนคุม ติดสติกเกอร์ ไม่ให้มีข้อผูกพันในการได้รับสิทธิ์ ในการเปลี่ยนเป็นรถป้ายเหลือง ระยะที่สอง วิเคราะห์ข้อมูล จัดระเบียบนำรถตู้ป้ายดำจดทะเบียนเป็นรถตู้ป้ายเหลือง และต้องปฏิบัติหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งด้วยโดยขณะที่รถยนต์ป้ายดำที่ได้รับสติกเกอร์ในระยะแรกนั้น หากมีการฝ่าฝืนมาตรฐานที่กำหนดในระยะแรก จะไม่ได้รับการเปลี่ยนเป็นรถยนต์ตู้ป้ายเหลือง และระยะที่สาม จุดจอดรถยนต์ต้นทางปลายทาง ทางราชการอาจจะผ่อนผันในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ในระยะยาวต้องเป็นไปตามที่ทางราชการกำหนด ทางด้านขนส่งจังหวัดตากสาขาแม่สอด ได้เชิญผู้ประกอบการรถยนต์ตู้เข้าร่วมประชุม ซึ่งมีพันเอกอาสาระหะพุนสุวรรณ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่อำเภอแม่สอด และเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นเข้าร่วมชี้แจงด้วย โดยจะนำเรื่องให้หน่วยเหนือพิจารณา และต้องดูที่บริษัทขนส่งจะยอมหรือไม่ การวิ่งรถยนต์ตู้ที่มีระยะทางเกินกว่า สามร้อย กิโลเมตร ชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์จัดกิจกรรมประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์จัดการประชุมชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ประจำเดือนกรกฎาคม เพื่อร่วมกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพในผู้สูงวัย โดยมีนายสุนทรสันธิสิริ ประธานชุมชนประชารักษ์นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์เข้าร่วมประชุมวันนี้ โดยมีนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด พร้อมด้วยนายอนันต์จีคีรีที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเป็นพี่เลี้ยงสัญจรนำไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ พร้อมชี้แจงข่าวสารให้ผู้สูงอายุรับทราบถึงการแจ้งข่าวสารของเทศบาล และโรงพยาบาลแม่สอด พร้อมนำออกกำลังกายในท่ากายบริหารของผู้สูงวัยต่อด้วยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นทำการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตทำทะเบียนประวัติการตรวจสุขภาพ พร้อมให้ความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพแก่ผู้สูงอายุ ในช่วงท้ายเป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ตรวจคนเข้าเมืองตากจัดการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับปัญหาแรงงานต่างด้าวและการเดินทางผ่านแดนไทยพม่าค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตาก ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตากจัดการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับจุดผ่านแดนไทยพม่า โดยมีดอกเตอร์พงษ์นคร นครสันติภาพ ผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก เป็นประธานในที่ประชุม นายประทีปโพเทียมปลัดอำเภอแม่สอด ตัวแทนจากศุลกากร ศาลจังหวัดแม่สอด หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ สถานีตำรวจภูธรแม่สอดผู้ประกอบการท่าข้าม ท่าขนส่งชายแดนพม่า ผู้ประกอบการโรงงานสิ่งทอ ผู้ประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวเข้าร่วมประชุมรับฟังข้อชี้แจง เกี่ยวกับปัญหาแรงงานต่างด้าว ปัญหาจุดผ่านแดน ปัญหาการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง ปัญหาการขนส่งสินค้าหลบเลี่ยงภาษี ปัญหาผ่านแดนบริเวณจุดผ่านแดนไทยพม่า หลังมีการทำรัฐประหารจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยในที่ประชุมได้มีการชี้แจงถึงข้อควรทราบถึงจุดผ่านแดนที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ประกอบด้วย ท่าอากาศยานแม่สอด ท่าอากาศยานสุโขทัย สะพานมิตรภาพไทยพม่า ถนนทุกสายที่ติดกับชายแดนไทยพม่าพื้นที่จังหวัดตาก และท่าเรือน้ำเมยทุกจุด ข้อควรทราบในการข้ามแดนเวลาเปิดปิดด่านพรมแดน ระหว่างเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอนุญาตให้ชาวไทยและชาวเมียนมาข้ามพรมแดนเพื่อการท่องเที่ยวในรัศมีไม่เกิน ห้า กิโลเมตร สำหรับคนไทยเอกสารที่จะข้ามไปยังฝั่งเมียนมาคือ บุคคลทั่วไปใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ให้ใช้ทะเบียนรถฉบับจริง การซื้อขายในฝั่งท่าขี้เหล็กใช้เงินสกุลไทยเป็นหลัก การจราจรฝั่งเมียนมาใช้ระบบชิดขวา หนังสือเดินทางสำหรับการเดินทางเข้าไปพม่า หนึ่ง หนังสือเดินทางสำหรับประชาชนทุกสัญชาติที่มีวีซ่าสหภาพพม่า สามารถเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศทั้งสองได้เป็นเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วัน สอง หนังสือผ่านแดนชั่วคราวสำหรับคนไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย รวมทั้งให้บุตรที่อายุไม่เกิน สิบสอง ปี มีชื่อร่วมในหนังสือผ่านแดนนี้ได้ด้วย หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ภาษาไทยมีอยู่ มาจากประเทศไหน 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 ภาษาพม่าแปลว่า เปในงังกะลาเล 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 ทีนี้อาตมาอยากจะอธิบายขยาย ว่า คำว่าเบ คำว่าเบนี้ภาษาไทยว่าไหน แล้วมีภาษาพม่ามีอยู่คำว่าในงาน ในงาน ในงาน แปลว่าประเทศ ประเทศ ประเทศ แล้วมี คำว่ากะ เปในงานกะ คำว่ากะนี้แปลว่า จาก คนไทยออกเสียงคำว่าจาก ภาษาพม่าออกเสียงว่ากะ คำว่ากะแปลว่าจาก แล้วมี เปในงานกะลาเล คำว่าที่นี้มีคำว่าลา ลา ลา ลาแปลว่ามา มา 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 แล้วคำสุดท้ายมีอยู่คำว่าเล เล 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 หมายถึง ภาษาไทยว่าไหม ไหม เป็นคำถามนะถ้ามีลงท้ายด้วย ประโยคในมีลงท้ายด้วยคำว่าลาอันนี้เป็นคำถาม แล้ว รู้หรือว่าเป็นคำถามก็ที่นี้อยากจะบอกว่า มาจากประเทศไหน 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 ภาษาพม่าถามว่า เปในงานกะลาเลเปในงานกะลาเล เปในงานกะลาเล เปในงานกะลาเลคนมาจากประเทศไหน นะ
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချိန်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်။
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ห้า รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดินอำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจัดตั้งศูนย์บริการลูกค้า พี อี เอ Shop ในห้าง เทสโก้ โลตัส เอ็กซ์ตร้า สาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดโดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ ศาลจังหวัดแม่สอดขอเชิญชวนนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้มีอรรถคดี กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์ร่วมใจ ไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ ตามโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศาลจังหวัดแม่สอดโดยในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย ไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทคดีกองทุนนิทรรศการให้ความรู้ และมีของที่ระลึก มอบให้แก่ผู้เข้าร่วมงานมากมาย ข่าวประชาสัมพันธ์ สโมสรฟุตบอลนครแม่สอด รับสมัครนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อแข่งขันระดับจังหวัดในเดือนสิงหาคม นักเรียนที่อยู่ในอำเภอแม่สอด หรืออำเภอใกล้เคียง สนใจจะร่วมทีมนครแม่สอด ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า พี่ตั้ม คุณสมบัติต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดตาก ถ้าฝีเท้าดีมีวินัย ก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของทีมนครแม่สอด เพื่อแข่งขันรายการไทยคัพไพรส์มินิสเตอร์ กีฬาแห่งชาติ จะเริ่มฝึกซ้อมหลังจบบอลลูกทุ่งพัฒนา
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่ ราย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรายงานโรคมือเท้าปาก จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรคในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่น การล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะ หากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร หนึ่ง แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สอง เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน สาม เฝ้าระวังเด็กทุกคนหากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปาก ต้องรีบแยกออก และให้หยุดเรียน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือจนกว่าจะหายป่วย เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น สี่ ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็ว และดูแลอย่างใกล้ชิด ห้า พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่าสองราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน พร้อมทำความสะอาด หก ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด เจ็ด ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง